งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวย หรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานแก่ครูอาวุโส เก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก
ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ครูเบญจา สนธยา นาวินไซ ผู้สร้างหลักป่าชัยให้ศิษย์หวัง คอยชี้ทางแสงสว่างเต็มกำลัง ประคองหลังศิษย์ถึงฝั่งอย่างตั้งใจ
ศิษย์ตัวน้อยคอยจากตามารดานั่น ครูเบญหมั่นก่อร่างสร้างนิสัย เฝ้าทะนุดูถนอมพร้อมห่วงใย มิเว้นวายให้ห่างหายจากสายตา
ถึงเวลาครูเบญจาต้องลาศิษย์ สู่เส้นทางชีวิตพิชิตหา เกษียณแล้วถึงฝั่งหลังแจวมา ถึงเวลาเรือผู้สร้างต้องวางพาย
นึกพูดถึงครูเบนนึกถึงอะไรครับ
นึกถึงความดีของครูเบนค่ะ ครูเบนเป็นคนที่ใจดีและมีน้ำใจค่ะ
นึกถึงแม่คนที่สองค่ะ ที่คอยให้ความรู้และตักเตือนเวลาที่เราทำผิด
พูดถึงครูเบนนึกถึงอะไรครับ
สอนพูดก็เอ้ยก็ไก่
ครูสอนศิลปะที่ทำให้หนูวาดรูปสวย
ครูเบนสอนบวกเลขค่ะ
ครูเบนเคยทำแผลให้ตอนอยู่อนุบาล
นึกถึงความเอ็นดูของครูเบนครับ
ช่วยสอนภาษาไทยครับผม
เออครูเบนพาไปเข้าห้องน้ำตอนอนุบาลครับ
ถึงตอนครูเบนสอนเล่นเปตองตอนเด็กๆครับ
ตอนเด็กๆครูเบนสอนวิทยาศาสตร์ครับ แล้วก็สนุกมาก
น้องๆรู้จักครูเบนไหมครับ ถ้าพูดถึงครูเบนน้องนึกถึงอะไรครับ
ครูเบนให้หนูเล่นบอล ครูเบนคอยสอนนักเรียนแล้วก็หนูด้วยครับ ครูเบนใจดีมากครับ หนูหนูคิดถึงที่ที่ครูเบนใจดี นึกถึงความรู้ที่ครูเบนให้มา
ใจดี แล้วก็ชมนักเรียนบ่อยมากเลยครับ
นึกถึงสิ่งที่ครูเบนสั่งสอนตอนอยู่อนุบาล
ครูเบนใจดีครับ
ครูเบนใจดีและไม่ตีเด็กครับ
ฝึกสอนเด็กๆมาอย่างดีครับ
นึกถึงความตลกแล้วก็ใจดีแล้วก็ชอบสอนเด็กทุกคนเลยค่ะ การสอนการเล่นการสอนให้รู้ว่าการทำความดีเป็นยังไง
นึกถึงตอนที่ครูให้ทำกิจกรรมต่างๆ โดยมีครูเบนอยู่ด้วย
นึกถึงคำสั่งสอนและคำดุของครูเบนครับ
แม่คนที่สองครับ นิสัยดีครับเอ่อความใส่ใจในการสอนเด็กนักเรียนครับ แล้วก็ความใจดีครับผม ความเก่งและความน่ารักของครูเบนครับ
ความสวยและความดีของครูเบนครับ
นึกถึงดอกไม้ที่ไม่เคยเหี่ยวเฉา ใจดี แจ่มใสตลอดเวลาครับ
ความอบอุ่นตอนอยู่กับครูเบนครับ
หนูรักครูเบนครับ
เทียนที่เรืองแสงส่อง คือแสงทองส่องทาง เปล่งประกายยอมละลายให้สว่าง คนหลงทางเห็นทางที่แสวง ดินเอ๋ยดินไร้ค่าใครหนอมาเปลี่ยนแปลง ปั้นเป็นดาวสีทองส่องแสง คือน้ำแรงของครูทุกเขตคาม โอ้เหนื่อยมาแสนนาน งานสิหนักช่างสมนาม
เส้นทางการรับราชการที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง
ก็มีความสุขแล้วก็ราบรื่นดี เพราะครูเบนเนี่ยรับราชการมาสามสิบแปดปีใช่ไหมครูบรรจุมาเนี่ย ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ นะคะที่โรงเรียนวัดถ้ำองค์จุครูก็อยู่ได้สามปีครูก็มีความสุขในลักษณะหนึ่งว่าครูต้องสอนเด็กสองชั้นเด็กบนดอยนะสอนควบชั้นพูดภาษาไทยไม่ได้เลยอย่างเงี้ย จนสามารถฟังที่ภาษากะเหรี่ยงได้แล้วครูก็สอนเขาได้แล้วก็ลงมาอนุบาลเลือกครูคนเดียวในโรงเรียนนะคะก็ต้องสอนอนุบาลแล้วครูก็ย้ายมาที่โรงเรียนบ้านหนองผู้เฒ่า อยู่หนองผู้เฒ่ามาหกปี นะคะแล้วก็ย้ายมาโรงเรียนช่างกลอนุสรณ์สามอีกเก้าปี พอหลังจากนั้นครูเบนก็มาอยู่ที่เนี่ยตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด สอนเด็กมาที่นี่ยี่สิบปี เด็กที่ครูเบนมารับครั้งแรกอะเด็กห้องครูเบนรับเนี่ยนะมีเด็กสี่สิบแปดคน นะทั้งอนุบาลหนึ่งอนุบาลสองกับสี่สิบแปดคนที่ครูเบนสอนเนี่ยแต่ก็มีความสุขวุ่นวายทั้งวันแล้วก็เช้าเย็นจะมีความสุข มีความสุขที่อยู่กับเด็กๆนะครูมี ผู้บริหารที่อยู่กับครูเบนมาเนี่ยสิบสามคนในชีวิตรับราชการครูสามสิบแปดปี มีความสุข
แต้มดวงตาเติมฟ้างาม ยามเมื่อเทียน
ตลอดระยะเวลา สามสิบแปด ปีที่ผ่านมาครูเบนมีสิ่งที่ภาคภูมิใจหรือว่าประทับใจที่สุดไหมคะ
สิ่งที่ครูเบนประทับใจนะคะคือการได้มาทำงานเป็นครูในทุกๆวัน นี่คือสิ่งที่ครูภูมิใจแล้วก็ภาคภูมิใจ ได้มาสอนได้มาเจอลูกศิษย์ได้มาเจอเพื่อนทุกๆวันเนี่ยคือสิ่งที่ภูมิใจแล้วก็ประทับใจ แล้วก็ผลผลิตที่ผ่านไปทุกปีแต่ละปีแต่ละปีเนี่ย นะคะ นี่คือสิ่งที่ภูมิใจแล้วก็มีความสุข ที่ได้ทำงานทุกวัน ตื่นเช้ามาถึงจะอยู่ไกลนะครูตอนนั้นครูเบนเดินทางไป ดำมะขามเตี้ยเนี่ยสามสิบเจ็ด ถึงสามสิบห้า สามสิบห้าถึงสามสิบเจ็ดกิโลเนี่ย ครูเบนเดินทางไปกลับทุกวันเจ็ดสิบกิโลนะแต่ครูเบนก็มีความสุข นะต้องตื่นเช้าแต่แต่พอมาถึงโรงเรียนนะคะได้เจอเด็กๆได้เจอเด็กวิ่งมากอดหรือเจอเด็กที่จบไปแล้ว นะมาทักทายครูว่าไปทำอะไรมาครั้งหนึ่งนะคะครูเบนเนี่ยที่ประทับใจอย่างหนึ่งคือครูเบนเนี่ยไปประเมินไปนิเทศคุณครูปฐมวัยที่ ศรีสวัสดิ์ซึ่งเป็นอำเภอแรกที่ครูเบนเนี่ยไปบรรจุนะคะไปบรรจุมาแล้วครูเบนจะไปเจอลูกศิษย์เขามาสวัสดีสวัสดีคุณครูจำจำหนูได้ไหม เขากลายมาเป็นครูปฐมวัยเพราะว่ามีครูเขาบอกเขาชอบครูเบนเลยเขาเลยตั้งเป้าปณิธานไว้ว่าเขาเนี่ยจะมาเป็นครูปฐมวัย เนี่ยก็ครูก็ภาคภูมิใจ ที่สุด แล้วก็ดีใจที่สุดก็คือเจอลูกศิษย์ที่ประสบความสำเร็จไม่ใช่ว่าเจอลูกศิษย์ที่มาประสบความสำเร็จแล้วจะไม่สบายใจนะคะครูก็รักทุกคนแหละใครเข้ามาถึงจะทำงานอะไรก็แล้วแต่ นะคะแต่เขาได้ทำงานได้จบได้เป็นเอ่อเยาวชนเป็นประชาชนเป็นพลเมืองที่ดีครูก็ภูมิใจทั้งหมดละค่ะ
เคล็ดลับที่ทำให้ทำงานอย่างมีความสุขในทุกๆวันมีอะไรบ้างคะ
ค่ะเคล็ดลับของครูเหรอคะก็เป็นทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด ในแต่ละวัน นะ อันนี้คือเคล็ดลับคือแบบทำงานเพื่องาน งานที่มันมีเนี่ยไม่ต้องทำเพื่อว่าให้มันได้ผลประโยชน์หรืออะไรเงี้ยคือทำงานให้ดีที่สุดในงานในแต่ละวันคือทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดนะคะคือการเคล็ดลับแล้วก็มีความสุขอยู่กับงาน นะมีความสุขอยู่กับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าอย่าเพิ่งไปคิดถึงว่าเมื่อวานเราทำไม่ดีเอองานและผลงานข้างหน้าจะเป็นยังไงทำเฉพาะช่วงหน้านี้ให้ดีที่สุดวันนี้งานวันนี้เราอยู่ที่บ้านก็เป็นแม่บ้านที่ดีใช่ไหมคะมาโรงเรียนก็เป็นคุณครูที่ดีมาเจอน้องๆก็เป็นพี่ที่ดีมาเจอพี่ๆเราก็เป็นน้องที่ดีเจอผู้บริหารก็เป็นลูกน้องที่ดีนะคะ เราจะมีความสุขในขณะนั้นคือเติมเต็มการทำงานให้เป็นความสุข ในทุกๆวันในทุกช่วงขณะนี่คือเคล็ดลับของครูอย่าทำไปแบบทนทำ หรือทำเพื่อให้มันได้สิ่งตอบแทนมาเงี้ยมันจะมีความทุกข์ ทำแบบมีความสุขทำแบบไม่ต้องการสิ่งตอบแทนทำเพื่อเห็นผลผลิตว่าลูกศิษย์เนี่ย ทำแล้วลูกศิษย์ได้ยิ้มได้หัวเราะอย่างเงี้ยครูเบนจะมีความสุขทำยังไงก็ได้ให้เขาได้มีความสุขอยู่กับเรา นะคะแล้วก็ได้เล่นได้หัวเราะกับเราเนี่ยคือความสุขที่สุดแล้วค่ะ
เนื่องจากครูเบนจะเกษียณอายุราชการแล้วครูเบนมีอะไรที่อยากจะฝากบอกเด็กๆหรือว่าคุณครูรุ่นหลังๆเพื่อเป็นแนวทางในการทำงานแล้วก็ใช้ชีวิตไหมคะ
สิ่งที่ครูเบนอยากจะฝากเด็กๆนะคะ แล้วก็เด็กรุ่นหลังที่กำลังจะจบนะแล้วก็ฝากถึงคุณครูด้วยนะคะ น้องๆพี่ๆ แล้วก็คนที่ได้รับฟังเนี่ยนะคะ คืออยากให้ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดในบทบาทของตัวเองเนี่ยค่ะ คือเรื่องของคนอื่นเนี่ยครูเบนก็ไม่อยากจะบอกว่าเรื่องคนอื่นหนูหนูไม่ต้องไปดูดูตัวเองคนอื่นจะทำอย่างไรเราไม่ต้องไปใส่ใจเขาจะทำดีไม่ดีเราไม่ต้องไปใส่ใจดูตัวเรา นะคะคนทำไม่ดีมาเราก็มาสำรวจตนใช่ไหมคะว่าทำดีหรือยังทำหน้าที่ของครูให้ดีที่สุด ทำหน้าที่ของลูกให้ดีที่สุด ทำหน้าที่ลูกน้องให้ดีที่สุดและทำหน้าที่ผู้บริหารให้ดีที่สุด นะคะใส่ใจเอาใจใส่คือเหมือนกับว่าเอาใจใส่คือเอาใจเขามาใส่ใจเราลองนึกถึงว่าทำไมคนนั้นทำไม่ดีลองคิดว่าถ้าเป็นเราเป็นเขาในขณะนั้นน่ะจะทำยังไง คือทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดและอีกอย่างหนึ่งที่ครูจะสอนไว้เลยนะคะนักเรียน ทำหน้าที่ของตัวเอง อย่าไปเรียกร้องว่าคนนั้นต้องทำให้เราคนนี้ต้องทำให้เรา นะคะเราควรจะคิดว่าเราควรทำอะไรให้ส่วนรวมหรือให้สังคมได้บ้างอย่าคิดว่าอยากจะได้สิ่งนั้นจากอันนั้นอยากได้จากสิ่งนี้จากอันนี้ควรจะบอกว่าเราเนี่ยได้ทำสิ่งอื่นที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมแค่ไหน นะคะอย่าเรียกร้องนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ครูอยากจะฝากคือความกตัญญู เด็กๆจำไว้เลยนะคะความกตัญญูสำคัญที่สุดไม่ว่ากตัญญูต่อพ่อแม่ ต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ประเทศเราเนี่ยเป็นสิ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำประเทศเลยอย่าได้ลบหลู่ อย่าได้ลบหลู่มันสิ่งเนี้ย ถ้านักเรียนทำไป เด็กๆทำไปเนี่ย กรรมกรรมหนักจะตกกับเรากรรมของแผ่นดินนะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนนะคะ ทำหน้าที่ของตัวเองนะคะทำหน้าที่ของครูให้ดีนะคะทำหน้าที่ของนักเรียนให้ดีนะคะ ทำหน้าที่ของพลเมืองและคนของชาติให้ดีที่สุด นึกถึงอย่างเดียวคือหน้าที่ของตัวเองในบทบาทของตัวเอง ในช่วงขณะที่ตัวเองดำรงชีวิตอยู่ นะคะขอบคุณค่ะ
ปั้นเป็นดาวสีทองส่องแสง
ฉันไม่เคยรู้คนที่สำคัญนั้นมีค่าแค่ไหน ฉันไม่เคยรู้วันที่สวยงามนั้นมีค่าเท่าไร ไม่เคยรู้เวลาที่เรามีกันนั้นดีเท่าไร ไม่เคยรู้ความคิดถึงมันทรมานแค่ไหน ไม่เคย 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 เราจะคิดถึงคนที่สำคัญเมื่อต้องจากกันไป เราจะคิดถึงวันที่สวยงามเมื่อเวลาผ่านไป จะคิดถึงเวลาที่เรามีกันเมื่อเธอต้องไป และตอนนี้รู้ไหมว่าฉันคิดถึงเธอมากแค่ไหน ไม่เคยไม่เคย จะลืม ฉัน ไม่เคยรู้คนที่สำคัญนั้นมีค่าแค่ไหน ฉันไม่เคยรู้วันที่สวยงามนั้นมีค่าเท่าไร ไม่เคยรู้เวลาที่เรามีกัน นั้นดีเท่าไร ไม่เคย